ใช่มันต้องกล้องใหญ่ มีเหรอ
มีกล้องใหญ่ แต่อยู่กรุงเทพมั้ง
กราบมะพร้าว
กาบหรือว่ากาบ
กลาบกาอาบอกา
นี่ครับทำอะไรอยู่ครับ
เก็บใบสบู่แดงค่ะ
เพื่อ
เอาไปต้ม
ต้ม คาดว่าจะได้สีอะไร
สีโอรส
โอรส
ค่ะ
ทำอะไรครับ
เก็บใบมังคุดครับ
เพื่อ
เอาไปทำ
มัดย้อม
มัดย้อมครับ
ต้มไปต้ม
ไปต้ม
ครับ
คาดว่าจะได้เป็นสีอะไร
สี ม่วง
ม่วงอ่อนๆครับ
ม่วงอ่อนๆ โอเค ที่เพราะว่า นานแล้วไง
บ้านนี่ครู
โอ้ผ่ายโก ทุบ
บ้านอยู่บ้าน
ทุบมือด้วยนะ เปลือกก็บอกเปลือกอะไร
ลูกว่า
ลูกว่า ว่าป่า
ว่านา
วานาวะกีเย
โอเคบุกสามหมกสามหมกว่าป่า
ขยี้ใบอยู่ครับ
บ้า อาจจะอาจจะ วัตเตบุมบัตเต
เก็บตา เอ๊ะ
ภาษาไทยภาษาไทย
ประเมินค่ะ เบา
ใบอะไรครับ
ต้องรักษาเวลาด้วยนะ นะคะไม่ใช่ว่าทำละเหิน
ขมิ้น
ต้นว่าเขาเบี้ยกี่ชากี่นี่ You kena ambil isi hok merah ni kita pilih ni.
แบ่งเลยค่ะคนละหนึ่งผืน คนละหนึ่งผืนเอามาเลย ละ10เราจะได้ คนละ2ผืน
วางไว้ฝั่งนี้
เต็ม ที่นี่ ผ้า ยางเชือกโต๊ะ
จะถูกแล้วเสื้อ เยอะแล้วเยอะแล้วอ้าวทีนี้เสื้อไม่ใช่เสื้อ ความยาวด้านจะเท่ากันใช่ไหมมันจึงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไอ้มุมอะเท่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นมุมฉาก กี่องศา ประกอบมุมฉากด้านประกอบมุมฉากอ้าวพับอีก พับ พับอีกครึ่งหนึ่งพับลงมาเลยพับลงมาเลยพับลงมาเลย
ได้สามเหลี่ยม
ได้สามเหลี่ยมอีกไหม
ได้
ยังฉากอยู่ไหม
ยัง
ที่สองให้มัดอีกหนึ่งด้านอันที่สองให้มัดอีกหนึ่งด้าน เดี๋ยวครูฟัดจะสอนเรื่องสี เดี๋ยวเราจะจุ่มสีแล้วก็จะมีตัวปรับอีกถูกแล้วถูกแล้วด้านไหนก็ได้ด้านนี้ก่อนก็ได้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ สารส้ม น้ำขี้เถ้าสามชนิดนี้ได้คุณภาพของสีต่างกันใช่ไหม วันนี้ เป็นการรัดกับการมัดแล้วก็เป็นการพับโดยใช้ทักษะของชิโบรินะ
เอกภาพของสีที่เราเรียนสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับ สีแบบขัดแย้ง
พัง
เป็นขมิ้นอย่างเดียว
รีบ
นี่ฮะไม่เลือก
สักมุมหนึ่ง
มุมนี้แหละ
บีบแล้วก็จมบีบแล้วก็จม นั่นแหละ ใช้วิธีจุ่ม
Adik. Sini.
เร็วลงไม่มี
Secum. Cuan mana lah.
หาตัวได้อยู่ โซนสี ได้ไอ้นี่ได้
เก่งมากเลย
แต่มันคิดเยอะ ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลย
ยาดิดำดำหมดเลยเนี่ยสิตัวเลย
มัดใหม่มัดใหม่
มันก็สวย
โชว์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  อันนี้คือใช้สีเดียวเฮ้ยโอเค
Oleh Nafi oi. Do jom me ya Nafi.
Do Nafi boleh oh.
เปีย
ครูชี้เอาออกครูชี้เอาออกเดี๋ยว อันไหนเอาออก
เฮ้ยนี่มันจำอ่ะ
ตกใจตกใจ
เดี๋ยววันนี้นาตีต้องภูมิใจแน่เลย มาถ่ายรูปกัน
Jabe, jabe, jabe.
การทำงานของเราเนี่ย นักเรียนก็มีความสุขใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ เขียนก่อนเขียนก่อน
ทำแล้วไม่เก็บปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาที่ ระบุ เขาเรียกแสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเธอเลย มัดยังไงก็ได้ใช่ไหม ได้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง การมัดบูรณาการกับวิชาอะไร